นี่แหละเขาแย่งกัน
หวานนี่อย่าไปซื้อข้าวนะเพื่อออกมืดชองอยู่เท่าอ้องคอยว่าคอยไปเอาบ้าฮะเลยอีเกี่ยวขี่ผู้หนึ่งมีรถผู้หนึ่งก็ค่อยแม่อ้องอีหยองโยองมืดชองเขาก็นั่งอยู่ขี้ดินนะมีหัวไป มีหัวไปผู้เฮนเฮลานก็เด้อหักประมาณก็เด้อพระเท่าเว้ยค่อยแล้วค่อยเอาขึ้นเอาเข้าเลยจังมาเอ็ดไอ้ดอกคุณบอกนั่นนี่มันเสียเงินหลาย
เออ
เสินเสือเพิ่นบอกเฮอตัดก็ตัดเฮ็ดหลายเพิ่นพูนะก็ไข่ลีและสนิเสือได้ซีได้ชันหนอนก็มันตื่นชวายแต่เก้านั้น แม่มันลุกย้ำเลยมันลุกมีเงยมีเงยมีผู้นอนผังอยู่แต่เหือน
จะไปเบิ่งให้เหรอลิง
จ้ะ
ข้างโรงหมอ
ไป
ฮะ
ก็หงโมหมึง
ข้างโรงหมอทหาร
นี่นั่นบ่
เออ ลูกสาวไม่เท่าอันนั้นบ่เนาะตะกี้แม่
เพิ่นผู้พ่อนั้นสงกลางนะบ่เนาะบ่ผู้หญิงบ่ดิ
แม่
ผู้ชาย
ผู้สาวบ่ปะ
เออ
นี่ล่ะเพิ่น
เมื่อวานนี้เพิ่นอยู่วัดอยู่เฮือนแต่ละมื้อเพิ่นไม่อยู่โอ้ยสิเจ้านำบุญแล้วเพิ่น
เออนะ เออนะสาธุเว้ย
อยู่ซอยจะหน่อยนี่ข้อยก็ไปแน่ล่ะ
เอาคันหมายเป้งคันนี่ก็จานชื่อมันเชื่อให้ได้สื่อเพิ่นเนาะ
ใจสำคัญมาก
หักกันนะ
1,500บ่เออไปเอาคันนี้ก่อน
สบายดีสบายดี FC ทุกๆท่านเนาะบ่ว่าจะเป็น FC ทั้งพังลาวพังไทยและก็ต่างประเทศด้วยพี่น้องมึงในนี่หน้าตาก็มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวลิงบ้านพินคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเฮาสิมามัดแขนน้อยแป้งก็หุกบ่ไปเพื่อนพี่น้องเอ้ยอันมัดหลานแขนน้อยมาวินเนาะอยู่เฮือนเฮาเองเพื่อนพี่น้องเอ้ยอันเพิ่นเจ็บไข้บ่อยู่บ่เซาเนาะอันประมาณทิศสองทิศแล้วเนาะไปโรงหมอมาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่ส่งบ่เซาเนาะสาวลิงก็ไปเบิ่งให้เพิ่นเนาะเฮาก็พบเห็นเนาะนั่นนี่ก็สิมาเฮ็ดมาทำให้เพิ่นเลยพ่อพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปชมกันเลย
คุกคุกคุก
แน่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 
เบิ่งเสื้อสุภาพเพิ่นอัน
เจ้าภาพบ่นี่
โลกก่อน
เออ
เพิ่นจะถ่ายรูปได้
เออ ในตู้นั่นแหละเอาเข้ากินนี่
ลงไว้ไว้ ไว้
อันนี้
แต่นี่ต่อไป ฝนตกเจ้าอย่าเดินไปหน้าผ้าห้องเจ้าอย่า
เออ จับเลย
นบ
เดิน
คนเด้อ
เอาไหมลูกนบเอานบเอาลูกนบเอาลูก
ไปไกลกันไดพี่เจ้าอย่าไปหึ่นดูเด้อมาหึ่นเถินเอาเองอย่ามอบอย่าตอมแต่
นบเอา
เออ
นี่ต่อไป หับต้อนและนี่
เป็นลูกที่ค่อยแล้ว
หับต้อนมดชองเด้อ
หมดซองเด้อ
นบเอานบเอา
สองเออ
นบเอา
นกนกนก
มด
เจ้าก็
นกนก
ชอง
นบเอาหมด
อย่า
นกเอ
ซอง
มอบอย่าตอมอย่าค่อยอย่าลิงแต่นี่ต่อไปยังหักยังแผงซ้ำกันเพราะถือว่าต้องกันบัดนี้
อ
ค่อยกินมัน
เด้อ
เข้าไว้
ยืนเด้อ
เออ
กัน
มันเด้อ
อย่านิ่งเพิ่นนิ่งตู่
จึงกระหยันแข่งกระย่อมตัวนี้
เธอใหญ่ พร้อมกันใหญ่สักกันชุ่งจูงกันใหญ่แต่นี่ต่อไปเด้อลูกเด้อ
โดยแม่ลูก
เอออายุชุ่งทรภาพอายุยาวทรตานแต่นี่ต่อไปเพิ่นช่างเจ็บก็เฮ้ยเช่าทางได้เพิ่นช่างใกล้ก็เฮ้ยเช่าทางล่างทางมีเฮ้ยอยู่ดีมีแหงเฮ้ยไข้หาดประหยัดเฮ้ย
โอ้ย
เจ้า
ชุกกายชุกใจเจริญเจริญเด้อ
โดยแม่โดย
ลูกหลานสิค่อยละเด้อบัดนี้เด้อ
โด ย สาธ
คอยได้บัดนี้ได้
เออุ
ซาคนบ่จังถูกบ่
ชาบก็เลิกชาแล้วก็หับภาวะ
ชาจับนี่มีเอาชา
จับเขาว่า
ส
ชา
ลูก
ร่ำรวยคำ
า
อยู่ดีมี
คูณเด้อ
ร่ำรวยคำคูณอยู่ดีมีแหงเด้อ
ผู้อ้าวไข่ติบเข้าไข่นะ
เอาดิ ว้าว
เอาลูกเอาลูกมันนะ
ให้กันมีให้กันมีดีกันเท่าเขาเจ้ามาโหมาเด้อไอวินเด้อช่วยหับ
เออ
เดี๋ยวโซ่
ช่วยต้อนเอาเลยพ่อแม่เจ้าก็อย่ามาเอาได้บัดนี้มีแม่ลูกแม่ล้านที่เจ้าลูกล้านที่ค่อยบัดนี้เด้อนับแต่มื้อนี้ต่อไปมีให้เจ้า
เนาะ
เออ
มาเคอมาทัดมีให้มาต้องมาย่อ
อย่ามาโปะมาปูนได้
แต่นี่ต่อไปให้เขาอยู่ดีมีแหงให้เขาไข้หาดพญาเฮ้ยความเจ็บเขาอย่าได้ความไข้เขาอย่ามีแต่นี่ต่อไปให้เขาชุกกายชุกใจเขาได้แต่เงินแต่คำเด้อร่ำรวยมันยืนมันยืนนะ
เจ้าเอาไม่เท่าผู้มันนี่อ่ะ
แน่
มา
เอาใช่ไหม
มา
มาผู้ปนี้มันนี่
อ่ะ
ผู้ลงแม่อันนี้มาแม่เท่าผู้
หนึ่ง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
สองสามสี่ห้าหกตก้ไปเช็คขอเจ็บขอไข้
เอาเด้ อวินเอ ยแม่เฒ่าผูกขอต่อแห้ง
นบเอาลูกนบเอา
ขอลูกขอตายขอมาอย่าพานก
เด้อใช่ผู้ป่าผู้บัวความมัน
บ่เผานกบ่เผานก
ขอมาห่มหัวแหงมาแดงผู้
บ่เผานกบ่เผานกบ่เผา
แต่นี่ต่อไป
ปองขอ
นก
อยู่น้ำชิค่อยเป็นลูกชิค่อยล้านชิค่อยนี่แหละเจ้าเด้
ที่ช้ำความชิชีขอขี้เฉาะขี้โฉยตกทางไปก่อยย่อยทางไปตีนไปมือฟิ้ง
ออย่าไปนะ
แน่
ไปเจ๊
เจ้าเอ้ยตกท้องหน้ากินป่าให้เจ้าตกท้องน้อยถึงกระ
มา
เอาขึ้นมา
มามันนี่ไม่เท่า
ยันท่านก็ยอมเด้
เขาเออ
ผู้มันนี่
เออได้ใช้เฉพาะเออ
อวินเด้ อเจ้าเด้
นบเอานี่นบเอาลูก
ให้กันมีให้กันมีดีกันเฮากันเจ้ามาโหมมาเด้อไอ้เชิญเด้ออยู่นำกันเออน้องกันอยู่นำกันกินนำกันแต่นี่ต่อไปสักกันชุ่งจูงกันใหญ่
เออ แต่สิดาคอยหลายเด้อ
ชุกเพลงต่อเจ้ายาฮักชุกเพลงรักเจ้ายาก้นเจ้ายามนมองชีเจ้าอยู่ดีมีแห่งแล้วชุกกายชุกใจเจริ
ซื้อบักช่องให้กินเด้อ เออ
ญเจริญมันยืนมัน
จ้า
อ่ะวินไม่ทราบ
ยืน
เอาไม่เท่าผู้ก่อน
ผู้อาจารย์ เบิ่ง
มาไอ้
อ่ะคนจะผู้เจ้าเอา
เจ้า
แน่ลืมแล้วไดไม่
มัน
ลงเอ
ชื่อ
ใหญ่
้ยผู้ขอต่อแฮนเจ้านี่เด้
มัน
อผู้นำอายเจ้าอยู่ดีมีแห่งเด้
เออ
อจึงกระหยันฉันก็ยอมหักกันแพงกันได้
คนใส่ไหม
เอามาแปะเอาผู้ไอ้เพิ่นเออมาเจอผ่อนใส
ยังให้กันแต่นี่ต่อไปเด้ ออยู่นี่เว้ยมันยืนมันยืน
เอาไม่เท่าผู้เออลูกไม่เท่าผู้
แน่ได้หลายเลย
เอา
แม่เท่า
ผู้
ได้หลายนี่เดี๋ยวก็จะแค่นี้
ให้กันมีให้กันมีดีกันเฮาเขาเจ้ามาโหมมาเด้อผัดใสเอ้ยแม่เฒ่าผู้แห่นหับจับแห่ไพ่ผูกไพ่
เออมันจะพูดแล้ว เดี๋ยวเขาเลยเด้อ ได้หลายนะเจ้า
ผู้
ขาวมันเป็นไพ่
ไว้
หลายนะ
ดำ
แค่ใหญ่แล้ว
ผูกไพ่ดำมันเป็นไพ่
สองโอ
แก้วคนผู้เจ้าแล้วเจ้า
้
คอยนี่แหละลูกชิค่อยนี่แหละบัดนี้
อยู่ดีมีแหง เพราะไข่หาดพญาตเฮ้ยแต่นี่ต่อไปเห็นหนังสือเก่งเก่งเซ็งเฮ้ยได้เขาได้เป็นเจ้าเป็น
โอ้ย
เสิน
นายเด้อลูกเด้อ
เสิน
เฮอร่ำเฮอรวยเฮอค้ำเฮอขู่เฮอมันเฮอยืนมันยืนมันยืนนะ
ไปเท่า เท่าผู้ไว้ไว้ ผู้เพื่อมา
ให้คนนี้ดี
เอาพอเบิ่งผู้เบิ่งนี่ก่อน
นี่
หนาว
อ่า
มีดี
ผมก็รอแล้ว
ใส่เอ้ยแม่เฒ่าผู้ให้หักจับแน่นไว้
เอาละเด้อ
ผูกไขว่มันหมา
ไว้ก็ได้
ผู้ดี
นี่แม่เป็นลูกเต้า
ไก่เด้อเด้อ
สิค่อยหักสิค่อยห่องอย่าไข้อย่าเจ็บบัดนี้เฮาไข้หาดพยาธิเฮยเด้อ เพิ่นสั่งเจ็บก็เฮาเจ้าสั่งได้เพิ่นสั่งไข้ก็เฮาเจ้าสั่งห่างสั่งหนีเฮาอยู่ดีมีแหงเฮาชุกกายชุกใจ เจริญเจริญขึ้นไปเฮ็ดหนังสือเก่งๆเด้อลูกเด้อ
อ้าว
ใช่หลายป่ะ
ดีมี
เออหลายกันเนาะ
อย่าให้กัน
หายกันเด้อบัดนี้เด้อ
เลิกอยู่นำกันกินนำกัน ผูกแฮนหักจับแฮนไว้อย่าเฮ็ดแฮนน้องเด้อลูกเด้อ แผ่กันเด้อลูกเด้อ แผ่กัน
นี่ผูกเอา
เธอหักเธอแพงกัน
ไปใช้ผักลูก
มาพี่ไม่มาเธอยาเข้าลิ้นนะนั่นนะ
เออ ก็จะได้เต็มโทรศัพท์เจ็บคอมือกูนี่
วันนี้วันเฮาเอาเจ้าผู้จับเอาใช่เจ้าผู้ใหญ่นี่เขา
จับเอา
เอามาขอบิ๊ก
ผู้ใหญ่หั่น
ผูกแฮน
อ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตกไปเช็คขอเจ็บขอไข้ขอลมขอตายขอโมโมแดงมาแหงโมปองเกาะชิดข้ามความคิดที่เกาะขี้เฉาะขี้โฉยตกทางไปก้อยย่อยทางไปติดไปมือ
เออปิ้งปิ้งแล้วปิ้งแล้วปิ้งแล้ว
จับนี่ขันนี่เอานกเอาในมือเบิ่งหนึ่งนะ
เอาให้ปานนี้ให้ปานนี้ดีกันเฮาคนเจ้ามาให้เด้อพอบิ๊กเอ้ยแม่เท่าผู้ ไฟขาวให้มันเป็นไฟขาวผู้ไฟดำให้มันเป็นไฟแก้วคนผู้คนเจ้าแล้วให้เจ้าอยู่ดีมีแหง แต่นี่ต่อไปให้ได้แต่เงินแต่ขำเมื่อเงินไล่หนำเมื่อขำไล่มาโดลาไล่เฮาเต็มกระเป๋าเจ้าแน่นอ้างไล่อยู่ใจใจเงินใช้เจ้าอย่าขาดทุนเด้อเพราะเจ้าชุกกายชุกใจให้เจริญเจริญขึ้นไปมูหน้าเด้อร่ำรวยร่ำรวยปีใหม่
มาทำมัดซองเด้อ
นี่
ไป
เบิ่งผู้ชายผู้จะอยู่เบาผู้ทำผู้ชอบ
ที่เจ้าก็มาจับเอา
มาทำมัดซองเด้อมัดสามเลยมาทำมัดสามเลย วันไส้เด้ เออ
จะมือกันค่ะ
ลานี่แหละกล่องคองได้เงินใช้
นะได้แต่เงินแต่ขำเมื่อเงินไล่มา โดลาไล่เฮาเต็มกระเป๋าแน่นอ้างแต่นี่ต่อไปหาเงินก็ง่ายง่ายได้ ทุกปั่นได้เด้อ
จบก็ง่าย
มันยัง
คิดเอามอกเอามอกหาคิดเอามอกกับพ่อ จบก็กินเอามอก
นี่ให้
เดี๋ยวเจ็บคอไอเจ็บคออะไรเนี่ย
เด้อใหญ่เด้อผู้ผู้ชายผู้กันจะมา
อ้าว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 
ผู้ไฟขาวมันเป็นไฟขาวผู้ไฟดำมันเป็นไฟแก้ว ก็ผู้เจ้าแล้วเจ้าอยู่ดีมีแหง เฮาไข้หาดพญาเฮ้ยเฮากอบเฮากำเอาลูกเอาลานแต่นี่ต่อไปให้ได้แต่เงินแต่คำให้เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ เบิ่งค่อยนี่แหละที่เจ้าน่ะอยู่ดีมีแหงชุกกายชุกใจเจริญเจริญ
เจ้าอยู่ดีมี
เด้ออย่าคิดอีเลวเป็นทำนองเด้อหักแพงเด้
เอาเปลือกกับเปลงเยอะนี่
อ
ผู้เบิ่งซ้ายคัน
เปลือกมา
ท่อม
มาผู้เบิ่งขวา
เซ่
ตัดเอา
คันอยู่เด้อน้องเอ้
อยู่ดีแฮงเด้ อ
นั่น
ยม่อมอย่าตอมเขาบอกเปลือกกะยาเข้าเขาที่กำมือเข้า
มาจื้อเส้นไปทาง ม่อมตอมเปลอ เออ ปล่อยไปโลด
บ่อี
ปล่อยไปโลดบาท
เดี๋ยวเอาออกนี่ก็ดีเลย
อย่างเบิ่งเบิ่งหลัง
มาลิงกับคนผู้เออนี่
ว่า
ลิงแน่
ต้อนปีใหม่
กันกันกัน
การเด้อ
จะผูกปีใหม่แล้วนี่นะเอามันยืนมันยืนนะ
เจ้าอยู่ดีมีแห่ง เออกับต้อนปีใหม่ นะ
ตอนปีใหม่อีให้เข้า
เออ
เออ
ไปเหรอ ให้กันนี้ให้กันนี้ดีกันเฮาคนเจ้ามาโหมมาเด้อลิงเอ้ยแม่เฒ่าผู้แห่นหับจับแห่นไว้ผู้เบื้องซ้ายเออควันหมาผู้เบื้อง
ถูกคนนี้ดีกว่าบ่ดีกว่านี
แต่
่
ขวาควันอยู่
ผู้โดมแล้วไปใบแฮนแม่
คอยผู้ให้เจ้าแล้วให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งให้เจ้าไข้หาดพ
ไปไป
เจ้า
ยาดเฮ้ยให้ได้ผู้รักแลนมาเฮ้อผู้เบอร์แลนมาปั่นเข้ามามีท่านให้เขานำมาชงเจ้าเด้
ไม่ขี้
เจ้า
อเอออยู่ดีมีแห้งเบิ้งแม่เฒ่านี่แหละแต่ที่เจ้านี่แหละเบิ้งเฮลำเฮโลดมันยื
ไหวแล้ว
นมันยืนนะ
นี่แหละผู้มันผู้หมันที่ค่อยนี่มีได้
จ้า โอ้ยแม่มาจะนั่นเอา
ไปหน่อย
มามาปีมามาผูก
เด้อ
เอาปีมาทางนี้มาเอ้ยปู่ก็ได้มาได้ยังข้าวยังไม่แล้วเลยเด้อ
ปีมา มา
ยังไม่ซา
ยังไม่ซายังไม่จูม
ใช่ชุกเลย
ซาก่อน
ได้
ก็อะไรกัน
มีกินบ้าง
หนึ่งสองสามจ่าหกตกไปเช
เออ
เอาลิงเอ ยเขาปลูกกอดโตแฮนเจ้าเด้
มาพี่ มาพี่
อยู่ดีมีแหง
อปลูกค่อยเข้าค่อยดำค่อยดำค่อยเสีย
ปวดเหนียวไปไปเหนียวไป
เออเด้อ
ค่อยแก้ว ผูกเจ้าแล้วเจ้าอยู่ดีมีแหงตัวนี้ต่อไปเด้
เอาเหนียวใช้นี่ใช่
อจุกกายจุกใจเขาเปลือกเอาเฮ้ยที่กำเฮ้ยที่ค่อยได้ยาสักยาสา
เอาวะเอาวะเอาวะใส่นี่เอาวะ ดูวะกินพอกิน
อย่าให้ที่ค่อยอีตัวนี้ต่อไป
พอกินให้
อย่าไปทางเลิกเฮ้ยเจ้าพาไปไปเอาเงินเอาคำตัวนี้ต่อไป
เวลา เร็วกินแล้วกินแล้วป่า
อยู่แล้วกูได้
จะกันลายนี่
ได้ก็จะแพงดี
ยืนไปเด้อ เออฉันก็เท่ากินก็หลายฉันก็หลายเอ
เอาช้าวัน
อ
เทแล้วซา
นี้
ข้าวข้าว
วันนี้ซา
อยู่เด้อ
ข้าว
อัดประตู
มัดมัดก่อนมัดก่อน
ข้าวก้อนข้าวก้อน
อัดประตู
ข้าว
จะแก่คำเปิด
แก่เพิ่นเพิดเพิ่น
อันนี้บ่ค่ะ
ไม่เส้นหนึ่งยังไม่ได้หมั่นให้เจ้าภาพได้
มาเลยเด้
ไปเลย
อัดมาที่ตัว
นี่
เจ้าภาพจงเจริญ
นั้นก็อัด
เอาก่อน
มาแม่มา อยู่ดีมีแหงเด้อหมอนเอ้ย
ภาพพิมพ์เนี่ยจะไปจับเลยโอ้ปักกัน
อย่าเจ็บอย่าไข้เอาเงินนี่กำเอา เออ ทีนี้ต่อไปพระเจ้าอยู่ดีมีแห้ง
วางเสาเด้อ
เป็นพ่อเป็น
จะ
เด้อ
เฮาอย่าเจ็บอย่าไข้
กินบานเลยเด้อไปโรงเรียนเด้อสาวเด้อ
เพราะว่าจันแสงมาดีนะ
กินแต่นมจับแต่จอกจอกก็ได้กินกลับเขาบ่ได้เลย
กินน้ำ สั่งเจ็บเอาสั่งได้สั่ง
ประกอบ จิกหัวหน่อย
อัดที่ลูกติบเข้า
เจ้าสั่งมีเด้ ออยู่ดีมีแห้งเด้อละเด้อ
เออดีโดก็อย่าพูด
กุยอาจารย์จะพูดดีโดเอาซาซามา
ตามมาซาซาเอามาเอามันมาเฮงกัน
เอามาเอามาเอามา
มาลูกมาชามา
เอามาบัดนี้มา
เออ
อ่ะ
เอามา
เอามา
บ่เลยวะ
มาจ้ะ
ขายข้าว
มาซะ
เอามา
มามานั่ง
ไปเข้าไป
เออเข้ามาเข้ามาเออมาซะไอ้
เอามา
อาชาอาชาชาชา
อาซาจ้า
ชา ใครหาดพญาเด้อ เจ้าอย่ามาเอาได้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็นแม่ลูกแม่หลานเจ้าได้ลูกหลานที่ค่อยได้อันนี้นี่เด้อ
ลูกค่อยได้บาทได้ลูกประตูได้ได้
เออ แม่นว่าอันนั้นได้ที่ค่อยเอาเป็นลูกเป็นหลานที่ค่อยแล้วได้ไทยเอาแล้ว
นะ ลูกประตูมัดสามนี่เด้อ
เอา
เนาะ
กินพี่เลยจะกินแล้วก็กินบันนี่นะ
มัดแขนแล้วก็กินข้าวกินน้ำให้พี่น้องมาเด้อมาเด้
ข้าวนมกินข้าววันก่อน
อ กินข้าววันข้าวแม่
เก่งเบิ่งแม่ป้อนผู้ลงก่อน กินกินแม่สมอนกิน
ยังไหม
เอาอย่าขายนะบ่น่ะอันกินข้าวนั้น ชื่อขนมโอ้ยรอได้ผล ผลผู้ลง
กินได้ไหมข้าวนะไปกินเร็ว ไปกินข้าวเร็ว อ่ะ
อยู่กับไก่ มันไม่ได้ปี
เอาขึ้นไว้
กินนะ
ผูกแขนลานแล้วก็มาดองต่อให้พี่น้อง มาเลยเนาะ บ้านพินคือเก่าให้พี่น้อง มื้อนี้สาวลิงก็ได้มาแห่เคยเนาะหลังจากที่มัดแขนลานน้อยอยู่เฮือนแล้ว กะ แห่เคยไปบ้านเจ้าสาวเนาะ
คนดีกว่า
อย่างนำลังเคยให้พี่น้อง
ตัดอ่อนแล้วเคยปลอมไม่ได้แผลเธอระบอก
ไปฮอดจังพายบ่
ก่อนกันเท่านี้แหละ
กะหยุดก่อนกว่าแล้วกะถ้าหลายคนมาแล้วก็ห้องแล้วก็ไป เออยายกันนี่อยากไปไปมันแบบ ไม่ท่ากัน
มันก็ ชมควรหนแมนพอๆ
เขาบอพากันร้องเพลงไว้พี่น้องแห่เคยไปเฮือนเจ้าสาวเนาะเฮือนเจ้าสาวก็บ่ได้ไกลไปเลยเนาะแต่ว่าเจ้าบ่าวเพิ่นก็อยู่ไกลอยู่เพราะว่า เพิ่นมาพักอยู่เฮือนพี่น้องเพิ่นเนาะ
ตัน ไปไปตันไปไป บ่ต้องแว่นะ เอาเห็นแล้วเขาเจ้าตั้งหัดใช้แออันเดียวนึง
ไม่ย่านแม่นบ่
บ่ย่าน
บูไปโลด
บูเลยนะ
ชามด้านยังว่ายังอยู่ชู้อยู่
ว่าบ่ได้บ่ไปฮอดเพราะจะเพือกอยู่
ไม่ยอมนะชู้แล้วนะ
เออ
ชู้เลย ญาติมีหาน้องชาวเขาผู้ใด นี่ไม่เท่า แค่เจ้าห้องมันพูดเคยตอบแต่แน่
แล้วก็อันนี้ก็
ไปปลาเจ้า
<laughs>
ว้าวมันออก
กำลัง กำลัง.
ອັນນັ້ນໂລດ ທາງພິທີການຈັດຕັ້ງເຮັດໂລດ ທາງຄ້າຍກ່ອນ ທາງກົມກອງ ແລ້ວທາງກົມກອງແລ້ວຈັ່ງໃຫ້ນາຍບ້ານ ນາຍບ້ານແລ້ວຈັ່ງໃຫ້
ຂໍອະນຸຍາດ
ຂໍຄວາມສະຫງົບເດີ
ເນາະ. ກ່ອນອື່ນຮຽນສະຫາຍ ພຸດທຳລາ ຫົວໜ້າຄະນະທະຫານກອງພັນນ້ອຍ ພຸດທະກາດ 66 ທີ່ເພິ່ນນັບຖືຮັກແພງ ບ້ານ ນາຍບ້ານ ພາກສ່ວນ ນັບຖືຮັກແພງຄູ່ບ່າວສາວ ຈຸດປະສົງໃນການມາມື້ນີ້ ຄືມາຜ່ານໃບອະນຸມັດຄອບຄົວໃໝ່ເນາະ ແລ້ວກໍ
ຟັງກ່ອນ ຟັງກ່ອນ ເບັດ ເບັດ ພັກກ່ອນ ອັນນັ້ນກ່ອນ ໃຫ້ເພິ່ນອ່ານອັນນີ້ກ່ອນ ອ່ານຊື່ປະຫວັດກ່ອນ. ເອົາ ຕໍ່ເລີຍ.
ເອົາເນາະ ແລ້ວຕໍ່ເນາະ ຄືວ່າໃບຢັ້ງຢືນການແຕ່ງດອງເນາະ ທີ່ມີສອງໃບສ້າງໃບອະນຸມັດເນາະ ຄອບຄົວໃໝ່ແລ້ວກໍ ท่าน ເພື່ອເປັນການຮັກສາເສຍເວລາ ເຮົາຂໍຜ່ານໃບອະນຸມັດເນາະ. ສາທາລະນະລັດ ປະຊາທິປະໄຕ ປະຊາຊົນລາວ ສັນຕິພາບ ເອກະລາດ ປະຊາທິປະໄຕ ເອກະພາບ ວັດທະນະຖາວອນ ກົມໃຫຍ່ເສນາທິການກອງທັບ ເລກທີ 0844 ກົມກຳລັງພົນ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ ວັນທີ 1 ເດືອນ 3 2024 ໃບອະນຸມັດສ້າງຄອບຄົວໃໝ່ ອີງຕາມກົດໝາຍຄອບຄົວທີ່ກຳນົດໄວ້ໃນໝວດທີ 2 ມາດຕາທີ 9 ແລະ 10.
ເຮົາກໍຊິອອກມາกินข้าวกินน้ำก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะคลิปนี้ก็จะต่อคลิปผูกแขนหลานเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะสาวหลิงก็บ่ได้ให้เบิ่งหลายเนาะ ให้เบิ่งส่ำนี้ละ บรรยากาศรวมๆ กะสำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงบ้านพีนเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่เนาะ ส่วนเฮาก็กินน้ำส้มก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ส่วนเบียร์ก็บ่ฮู้สิกินหรือบ่เนาะ ย้านบ่มีหมู่กินพ่อแม่พี่น้อง